กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้มันจะมาสู่เรื่องราวของช่างสันกันเพื่อนชื่อเต็มๆของเขาก็คือสันขวานให้ไม่ใช่นะยอกยอกช่างสันอเงินกันเพื่อนวันดีคืนดีเขาก็ไปก่อเหตุอุกอาจอุกฉกรรจ์ด้วยการไปยิงตำรวจกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าช่างสันกันเพื่อนเป็นช่างซ่อมรถอยู่แถวอเงินอยู่แถวสายไหมในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดตัวของช่างสันเขานั่ง hang out นั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนของเขาบริเวณหน้าร้าน ปรากฏว่ามีพม่าคนหนึ่งเดินผ่านร้านเขากันเพื่อนเหลียวซ้ายแลขวาเหมือนจะเหล่เมียเขากันเพื่อนกลัวว่าพม่าคนนี้จะ save เมียเขาไปชักว่าวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ ตัวของช่างสันก็เลยเกิดอาการหัวร้อนกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็มีปากมีเสียงมีปัญหากับแรงงานต่างด้าวพม่ารายนี้กันเพื่อนมีการเอามีดไล่ฟันไล่ตี ตัวของแรงงานคนนี้สู้ไม่ได้กันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจสับตีนแตกใส่เกียร์หมา วิ่งข้ามถนนมากันเพื่อน ในจังหวะนั้นเองก็มีตำรวจนายหนึ่งกันเพื่อนแกชื่อว่าหมวดลังกันเพื่อนเป็นสารวัตรกันเลยทีเดียวอยู่ที่สอนอสายไหม แกก็มานั่งกินเหล้ามานั่ง hang out อยู่เหมือนกันกันเพื่อนแต่อยู่คนละกลุ่มกับช่างสัน ปรากฏว่าพม่ารายนี้กันเพื่อนได้วิ่งไปขอความช่วยเหลือ หมวดลังเองแกฟังพม่าไม่รู้เรื่องแกก็เลยไล่พม่าคนนี้ไปกันเพื่อน ตัวของพม่าก็สับตีนแตกหนีหายไปไหนไม่รู้กันเพื่อน ปรากฏว่าตัวของช่างสัน พอเห็นว่าพม่ารายนี้มาขอความช่วยเหลือจากหมวดลังก็เลยคาใจกันเพื่อน อยากติดเรื่องกับหมวดลังก็เลยพาสมัครพรรคพวกเขามาหาหมวดลังกันเพื่อนมาด้วยกันสี่คน ตัวของช่างสันไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยเขาเอาปืนขนาดเก้ามมมาด้วยกันเพื่อน หลังจากนั้นตัวของช่างสันกันเพื่อนก็ไปถามหมวดรังว่าตัวของพม่ารายนี้มาเล่าอะไรให้ฟัง ตัวของหมวดรังก็เลยบอกว่ากูฟังไม่รู้เรื่องกูไล่มันไปแล้ว แต่ช่างสันไม่ลดลาวาสอกกันเพื่อนพยายามคาดคั้นเอาความจริง ตัวของหมวดรังก็เลยของขึ้นกันเพื่อน มีการตะโกนบอกว่ากูเป็นตำรวจแล้วก็มีการเอามือไปแตะที่ปืนกันเพื่อน ตบมือดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะเป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือปืนนี่คือตำรวจกันเพื่อน ในจังหวะนี้เองก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับช่างสันเขาก็เลยตะโกนด่าหมวดลังว่ามึงใหญ่มาจากไหน หลังจากนั้นตัวของช่างสันก็ชักปืนขนาดเก้ามมออกมากันเพื่อนจ่อไปที่หมวดรังชี้ไปที่หน้ากันเพื่อนระยะห่างไม่เกิน สองถึงสาม เมตร หลังจากนั้นเขาก็กดไป สิบห้า นัดเน้นๆกันเพื่อน กดกันแบบหมดแม็กกันเลยทีเดียวปัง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 นี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของช่างสันกันเพื่อน ตรงนี้เองไม่ต้องสืบต้องค้นกันเพื่อน ตัวของหมวดลังเสียชีวิตคาที่กันเพื่อน ส่วนตัวของช่างสันก็ถูกจับกุมในเวลาต่อมากันเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้เองผมจะสรุปเรื่องราวของช่างสันอเงินที่ไปยิงตำรวจให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test บทสรุปสุดท้ายตัวของช่างสันโดนข้อหาอะไรบ้างบอกเลยว่าข้อหาโคตรหนักกันเพื่อน อาจจะตายคาคุกอาจจะถูกประหารชีวิตได้เช่นเดียวกันกันเพื่อน มาฟังเรื่องราวของช่างสันอเงินกับตำรวจที่ชื่อหมวดรังกะเหล็กครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนเฉลิมพงษ์กันเพื่อนแขวงสายไหมเขตสายไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าสายไหมเนื่องจากว่าผมมาช้าตลอดให้ไม่ใช่นับยอกยอกอยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครกันเพื่อน มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่านายอนนบศรีสืบอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ชื่อเล่นว่าสันกันเพื่อน ชาวบ้านร้านตลาดจะเรียกว่าช่างสันกันเพื่อนเนื่องจากว่าเขาเป็นช่างซ่อมรถ ตัวของช่างสันเขามีฉายาว่าช่างสันอเงินกันเพื่อนเป็นช่างซ่อมรถเป็นช่างแต่งรถเอาไปแข่งในสนามต่างๆ ได้รางวัลมามากมายกันเพื่อนประวัติบางๆของช่างสันไม่มีอะไรเลยกันเพื่อน เขาเป็นคนธรรมดาเขาเป็นช่างซ่อมรถที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควร ชาวบ้านร้านตลาดแถวนั้นรักใคร่เขาดีกันเพื่อนจนกระทั่งวันที่สามมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันเพื่อนช่วงเวลาประมาณสองทุ่มชีวิตช่างสันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปกันเพื่อนตัวของช่างสันเองนะเขากำลังนั่งกินเหล้านั่งชิวๆอยู่กับเพื่อนของเขาบริเวณร้านซ่อมรถปรากฏว่ามีพม่าคนหนึ่งกันเพื่อนเป็นแรงงานต่างด้าวเดินผ่านไปผ่านมาบริเวณหน้าร้านของเขาในจังหวะนั้นเองเมียของเขาก็นั่งอยู่ในร้านกันเพื่อนพม่ารายนี้ดันไปเหล่เมียเขากันเพื่อนเดินผ่านทีไรก็มองเมียเขาอาจจะมองล่องนมอาจจะมองล่องจิ๋มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอาจจะมีการเซฟรูปไปสาวแหนตำแตงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้กันเพื่อนแต่ตรงนี้เองสร้างความไม่พอใจให้กับช่างสันกันเพื่อนไอชิบหายเดินไปเดินมาทีไรมึงมาเหล่เมียกูทุกทีลักษณะแบบนี้ต้องเคลียร์ใจกันกันเพื่อนตัวของช่างสันก็เลยลุกพรวดพลาดออกจากวงเล่าไปไปเคลียร์กับพม่ารายนี้กันเพื่อนพม่ารายนี้เขาพูดไทยไม่ค่อยได้กันเพื่อนเขาก็เจรจาไม่รู้เรื่องต่อโต้กันไปมาสุดท้ายท้ายสุดก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาทกันตัวของช่างสันก็เลยไปคว้ามีดมากันเพื่อนเอามีดมาไล่ฟันพม่าสังงันกันเพื่อนตัวของพม่าก็สับตีนแตกใส่เกียร์หมาวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอดกันเพื่อนวิ่งไปตะโกนไปช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนตัวของพม่ารายนี้ตัดสินใจวิ่งข้ามถนนไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองก็มีตำรวจนายหนึ่งแกมีชื่อจริงๆว่าร้อยตำรวจโทบัลลังก์เกษาพรอายุห้าสิบห้าปีแกเป็นสารวัตรปราบปรามอยู่ที่สน.สายไหมกันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดจะเรียกแกว่าหมวดรังกันเพื่อนตัวของหมวดรังแกก็มานั่งแฮงเอามานั่งกินเหล้าเหมือนกันมานั่งอยู่กับเพื่อนของแกคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงกันเพื่อนแกกำลังนั่งกินเหล้าแบบอร่อยอร่อยกำลังนั่งกินเหล้าแบบชิวๆกันเพื่อนปรากฏว่าพม่ารายนี้ที่มีเรื่องกับช่างสันได้วิ่งประหืดประหอบมาหาหมวดรังกันเพื่อนมาขอความช่วยเหลือบอกช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมถูกไล่ฟันมาลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนหมวดรังเองแกฟังไม่ค่อยรู้เรื่องกันเพื่อนเนื่องจากว่าพม่ารายนี้เขาพูดไทยไม่ได้อยู่แล้วเขาก็พูดได้เป็นบางจังหวะพูดได้เป็นบางคำกันเพื่อนตัวของหมวดรังก็เลยตบบ่าเบาๆบอกให้พม่ารายนี้กลับบ้านไปหลังจากนั้นพม่ารายนี้ก็เดินหายไปในความมืดกันเพื่อนหมวดรังเองแกก็นั่งกินเหล้าต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนั้นเองตัวของช่างสันกันเพื่อนเขามองมาแต่ไกลเขามองมาจากร้านเขาเห็นว่าพม่ารายนี้มาแวะพูดคุยกับหมวดลังเขาก็เลยคาใจกันเพื่อนไอชิบหายมันไปคุยกับใครมันไปคุยอะไรตรงนี้เองช่างสันเขาอยากรู้กันเพื่อนตัวของช่างสันเขาก็เลยตัดสินใจยกหูโทรศัพท์กลิ้งกลางไปตามเพื่อนเขามาอีกสามคนกันเพื่อนเบ็ดเสร็จรวมเป็นสี่คนกันเพื่อนสี่คนนี้ตัดสินใจมาหาหมวดรังกันเพื่อนอยากจะรู้ว่าพม่ารายนี้มาพูดมาคุยอะไรกับหมวดลังสี่คนนี้ก็เลยตัดสินใจบึ่งหน้ามาหาหมวดลังกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองตัวของช่างสันไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยเขาพกกระเจียวมาด้วยให้ไม่ใช่นะยอกยอกเขาพกปืนขนาดเก้ามมของเขามาด้วยกันเพื่อนเป็นปืน automatic เหน็บเอวมากันเพื่อนตรงนี้เองพอมาถึงกันเพื่อนเหมือนเรื่องราวตอนแรกมันจะไม่บานปลายตอนแรกมีการยกมือไหว้กันด้วยซ้ำกันเพื่อนหลังจากนั้นช่างสันก็ถามหมวดรังว่าไอ้พม่าคนนั้นมันมาพูดมาคุยอะไรกับหมวดลังกันเพื่อน ตัวของหมวดรังตอนแรกแกก็บอกดีๆกันเพื่อนแกบอกว่าพม่าคนนั้นมาพูดมาคุยอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องเนื่องจากว่ามันพูดคุยเป็นภาษาพม่ากันเพื่อนตัวของหมวดรังแกก็บอกกับตัวของช่างสันไปประมาณนี้กันเพื่อนทีนี้ตัวของช่างสันเขาเมากันเพื่อนแทนที่เขาได้ยินแบบนี้เขาจะกลับบ้านไปแต่เขาไม่ทำแบบนั้นเขาก็เลยถามหมวดรังซ้ำๆย้ำๆกันเพื่อนว่าพม่ามาพูดอะไรมาคุยอะไรกันเพื่อนตัวของหมวดรังแกก็เลยหัวร้อนนิดหน่อยกันเพื่อนบอกว่ามึงจะเอาอะไรกับกูนักหนากูบอกแล้วไงว่ากูฟังไม่รู้เรื่องกันเพื่อนกูไล่มันกลับบ้านไปแล้วพอหมวดรังพูดแบบนี้ตัวของช่างสันก็ของขึ้นทันทีกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการโต้ตอบกันกันเพื่อนตัวของช่างสันก็ด่าตัวของหมวดรังกันเพื่อนบอกมึงเป็นควยอะไรมึงเป็นควยอะไรลักษณะเป็นแบบนั้นไปมีการแจกควยแจกควยให้กันกันเพื่อนพอช่างสันเปิดมาแบบนี้ตัวของหมวดรังแกก็ตอบโต้ไปเป็นคำหยาบๆคล้ายๆเช่นเดียวกันกันเพื่อนแล้วก็มีการตบท้ายว่ามึงจะเอาอะไรกับกูกูเป็นตำรวจกันเพื่อนหลังจากนั้นหมวดรังแกดันไปตบปืนกันเพื่อนตบปืนข้างๆเอวแกดังแปะแปะแปะเป็นสัญลักษณ์บอกว่ากูเป็นตำรวจกูมีปืนกันเพื่อนพอหมวดรังทำแบบนี้เท่านั้นกันเพื่อนเหตุการณ์มันกลับตาลปัตรกันเพื่อนแทนที่จะจบกันด้วยดีแทนที่จะแยกย้ายกันปรากฏว่าตัวของช่างสันกันเพื่อนได้ตัดสินใจชักปืนขนาดเก้ามมของเขาออกมาหลังจากนั้นก็จ่อไปที่ตัวของหมวดรังกันเพื่อนระยะเผาขนประมาณ สองถึงสาม เมตรกันเลยทีเดียวตัวของช่างสันไม่ปล่อยโอกาสให้เสียเวลาเขาใช้นิ้วของเขากดไปที่ไกปืนด้วยน้ำหนัก ศูนย์จุดสี่ ปอนด์กันเพื่อนกดไปแบบเบาๆกดไปแบบครึงๆกันเพื่อนลักษณะเป็นการรัวยิงตรงนี้เองกระหน่ำไปสิบห้านัดกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปังปะปังปังปะปัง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 ปะปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของช่างสันกันเพื่อนหากเสียงไม่ครบตรงนี้แอดมินขออภัยด้วยเนื่องจากว่าแอดมินลิ้นจะเปี้ยเอากันเพื่อนตัวของช่างสันรัวยิงจนหมดแม็กกันเพื่อนหลังจากนั้นช่างสันและชาวคณะก็สับตีนแตกใส่เกียร์หมาวิ่งหนีไปในความมืดกันเพื่อนหลังจากช่างสันวิ่งหนีไปในความมืดหลังจากสิ้นเสียงปืนตรงนี้เองตัวของหมวดลังกันเพื่อนเขาเองก็ล้มฟุบอยู่บริเวณที่เกิดเหตุกันเพื่อนตอนนั้นเองแกยังไม่เสียชีวิตกันเพื่อนตัวของหมวดรังหายใจโรยรินชาวบ้านร้านตลาดที่เขาได้ยินเสียงปืนเขาก็มามุงดูกันเพื่อนมีบางส่วนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สายไหมโทรแจ้งกู้ภัยไม่นานนักตำรวจก็มากู้ภัยก็มากันเพื่อนกู้ภัยเองพยายามปฐมพยาบาลพยายามยื้อชีวิตของหมวดรังแต่ตรงนี้เองมันสายเกินไปกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของหมวดรังแกถูกยิงเข้าบริเวณลำตัวถึงเจ็ดนัดกันเพื่อนเรียกว่าพุนทั้งล่างกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเข้าบริเวณลำตัวเข้าบริเวณลำคอตรงนี้เองตัวของหมวดรังแกเสียชีวิตในเวลาต่อมากันเพื่อนสายตาของแกเริ่มปิดลงลมหายใจเริ่มแผ่วเบากันเพื่อนค่อยๆอ่อนลงค่อยๆอ่อนลงหลังจากนั้นแกก็ขาดใจตายบริเวณที่เกิดเหตุกันเพื่อนนี่คือวินาทีสุดท้ายของหมวดรังที่จากโลกนี้ไปกันเพื่อนหลังจากหมวดรังเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้กู้ภัยนำร่างของหมวดรังไปทำการชันสูตรพลิกศพเพิ่มเติมกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็เก็บพยานหลักฐานกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนประมาณสิบกว่าปลอกกันเพื่อนแล้วก็มีการสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าใครเป็นคนก่อเหตุชาวบ้านร้านตลาดแถวนั้นเขารู้จักช่างสันเป็นอย่างดีกันเพื่อน เขาก็บอกว่าคนที่ก่อเหตุนั่นก็คือช่างสันกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกไล่ล่าตัวของช่างสันทันทีกันเพื่อนเนื่องจากว่าเป็นการก่อเหตุอุกอาจอุกฉกรรจ์หลังจากก่อเหตุไม่นานตัวของช่างสันไม่รู้จะหนีไปไหนกันเพื่อนตรงนี้เองเขาก็เลยตัดสินใจไปมอบตัวที่สน.สายไหมกันเพื่อนไปกลางดึกของวันที่สามมกราคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันเพื่อนตอนที่ไปมอบตัวเขายังอยู่ในอาการเมากันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเอาเข้าไปคุมขังไว้ในห้องขังโรงพักก่อนกันเพื่อนพอเช้าขึ้นมาในวันที่สี่มกราคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเบิกตัวตัวของช่างสันออกมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพพอมาทำแผนตรงนี้เกิดความชุลมุนชุลเกเกิดความวุ่นวายกันเพื่อนเนื่องจากว่ามันมีคนสองฝักสองฝ่ายมาดูการทำแผนกันเพื่อนกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของญาติญาติตัวของหมวดรังกันเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือชาวบ้านร้านตลาดแถวนั้นสองกลุ่มนี้ประทะกันกันเพื่อนญาติของหมวดรังมีการด่ามีการสาปแช่งตัวของช่างสันกันเพื่อนมีการบอกตำรวจให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเอาช่างสันไปประหารชีวิตกันเพื่อนส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของช่างสันกันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดแถวนั้นดันกลับมาให้กำลังใจกันเพื่อนบางคนตะโกนบอกสู้ๆนะช่างสันบางคนบอกว่าจะเป็นกำลังใจให้ช่างสันกันเพื่อนสองกลุ่มนี้ก็เลยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันทำแผนได้ประมาณ สองถึงสาม นาทีชาวบ้านจะตีกันกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตัดสินใจระงับการทำแผนกันเพื่อนหลังจากนั้นก็คุมตัวช่างสันไปที่โรงพักกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงบันทึกจับกุมมีการสอบปากคำช่างสันนิดๆหน่อยๆถามหาแรงจูงใจกันเพื่อนตัวของช่างสันเขาบอกว่าเขาป้องกันตัวกันเพื่อนเนื่องจากว่าตอนนั้นเองหมวดรังมีการจะจับปืนกันเพื่อนเอามือไปตบปืนลักษณะแบบนี้เขาไม่แน่ใจว่าตัวของหมวดรังจะยิงเขาหรือเปล่าเขาก็เลยตัดสินใจเปิดก่อนกันเพื่อนเปิดก่อนได้เปรียบลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนเขาก็เลยจัดไปแบบหมดแม็กตัวของหมวดรังก็เลยตายกันเพื่อนนี่ก็คือคำรับสารภาพของช่างสันกันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงบันทึกไว้ในคำรับสารภาพกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการแจ้งข้อหาให้กับช่างสันด้วยกันสามข้อหาใหญ่ๆกันเพื่อนหนึ่งก็คือฆ่าเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่อัตราโทษก็คือประหารชีวิตสถานเดียวกันเพื่อนแม้ว่าหมวดรังเองแกจะออกเวรแล้วแต่ตอนที่เกิดเหตุแกเข้าไประงับเหตุแกช่วยเหลือประชาชนมันก็เลยเข้าความผิดนี้กันเพื่อนสองก็คือพรบอาวุธปืนอัตราโทษก็คือหนึ่งปีถึงสิบปีสามก็คือการใช้ปืนในที่สาธารณะอัตราโทษก็คือห้าปีกันเพื่อนสามข้อหาใหญ่ๆที่ตัวของช่างสันได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนเบ็ดเสร็จแผลนี้เองตัวของช่างสันมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ตลอดชีวิตก็ประหารชีวิตกันเพื่อนเรียกว่าเต็มแม็กหมดแม็กเหมือนกับเขายิงหมวดรังนั่นแหละกันเพื่อนนี่ก็คือความผิดที่ตัวของช่างสันได้ก่อไว้และก็เวรกรรมที่เขาจะได้รับหลังจากนี้ไปกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของช่างสันก็ต้องเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนอยู่ข้างนอกเป็นช่างซ่อมรถอยู่ข้างในก็ซ่อมเหมือนกันกันเพื่อนไปซ่อมจักรยานให้นายไปซ่อมรถเข็นลงเลี้ยงไว้คอยเข็นอาหารให้กับเพื่อนๆในเรือนจำเป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อนถ้าหากมีอภัยบ่อยๆถูกช่วงถูกจังหวะก็อาจจะได้ออกมาเห็นหน้าลูกหน้าเมียแต่ถ้าหากไม่ค่อยมีอภัยโชคไม่อำนวยดวงไม่นำพาก็อาจจะติดคุกจนตายก็เป็นไปได้กันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของช่างสันกับหมวดรางกันเพื่อนตัดสินใจผิดเพียงเสี้ยววิก็ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปทั้งชีวิตกันเพื่อนใจร้อนนอนที่แคบกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อน เพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม